สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพา ทำเนื้อแดดเดียวค่ะ สูตรหมักให้อร่อยนะคะ ทำง่ายแต่อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรหมักนี้เด็ดจริงๆค่ะ รับรองอร่อยแน่นอน ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำเนื้อแดดเดียวนะคะ เนื้อค่ะ ใครชอบติดมันก็เลือกที่มีติดมันหน่อยนึงค่ะ ใครชอบเนื้อล้วนก็เอาเนื้อล้วนนะคะ หั่นเป็นชิ้นค่ะ ใครจะทำเป็นแผ่นบางๆ หรือว่าเป็นเส้นประมาณนี้ก็ได้นะคะ ส่วนผสมก็จะมี เราใส่ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย พริกไทยป่น กระเทียม ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็สามารถใส่น้ำตาลทรายได้ค่ะ จากนั้น ขยำทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอขยำทุกอย่างเข้าเนื้อกันดีแล้วค่ะ จากนั้นเราจะนำไป แช่ตู้เย็นนะคะ หมักพักทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ให้เข้าเนื้อกันดีนะคะ เดี๋ยวค่อยมา เรียงใส่ถาดใส่ตะแกรงไปตากค่ะ พอเราหมักเนื้อครบเวลานะคะ เข้าเนื้อดีแล้วค่ะ จากนั้นก็ เตรียมกระด้งเตรียมตะแกรงอะไรก็ได้ค่ะ นำเนื้อมาเรียงใส่ถาดนะคะ พอเราเรียงใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราจะนำไปตากแดดนะคะ ถ้าแดดดีๆก็แดดเดียวพอค่ะ แล้วแต่ใครจะเอาแห้งมากแห้งน้อย ถ้าชอบแห้งๆหน่อยก็2แดดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนแห้งค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาทอดดูกันนะคะ เนื้อแดดเดียวของเราก็แห้งได้ที่แล้วนะคะ พอตากแดดเดียวพอค่ะ วันนี้แดดดีค่ะ แดดแรง ถ้าเกิดตากแห้งเกินเวลาเรามาทอด จะเหนียวเคี้ยวไม่ออกนะคะ เอาแดดเดียวแห้งประมาณนี้พอค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดดูกันนะคะ ตั้งกระทะพอร้อนได้ที่เบาไฟลงเหลือไฟกลางค่ะ จากนั้นนำเนื้อแดดเดียวของเราลงไปทอดค่ะ มันคนเรื่อยๆค่ะ จะได้สุกเหลืองพร้อมกันนะคะ ทอดด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ทอดด้วยไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้ก่อนสุกนะคะ มันคนเรื่อยๆค่ะ พอทอดสุกเหลืองได้ที่ตามที่ต้องการก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ นี่มีติดมันหน่อยๆอร่อยนะคะ สูตรนี้เด็ดค่ะ รับรองอร่อยแน่นอน ลองไปทำดูค่ะ เนื้อแดดเดียวนะคะ สูตรหมักให้อร่อยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ